สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ
เล่มสิบสอง ตอนที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ขุมทรัพย์ ในภพซ้อนภพดึกสงัด พวกหลัวเฟิงทั้งห้าเข้าร่วมกับฝ่ายนครมังกรอุดร เป็นการชั่วคราว ทั่วทั้งทุ่งหญ้าบริเวณแกนกลางได้ถูกแบ่งเป็นห้าค่ายใหญ่ ในค่ายนครมังกรอุดร ศิษย์พี่เขาคนนี้ก็คือหลัวเฟิง หงและเทพอัสนีที่ผมเคยพูดถึง พวกหลัวเฟิงทั้งห้ากำลังพูดคุยกับคนของนครมังกรอุดร อาโนทำหน้าที่แนะนำทั้งสองฝ่าย ท่านผู้นี้คือศิษย์พี่ของฉัน คาซานหลุน พวกเธอช่วยชีวิตศิษย์น้องของฉันไว้สินะ ขอบใจนะ เออ พอดีฉันมีธุระสำคัญ ให้อาโนช่วยต้อนรับพวกเธอก่อน คาซานหลุนพูดจบก็ยิ้มให้ แล้วเดินจากไป เขาเป็นคนที่ร่างผายผอม สูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร สองตาสองตาแผ่ด้วยแสงสีเขียว กลิ่นอายสังหารหนักหน่วงมาก หลังจากเห็นคาซานหลุนเดินจากไปแล้ว หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีต่างมองหน้ากัน เห็นชัดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกเขาเลย แค่ไว้หน้าอาโนเท่านั้น ถึงยอมเดินมาเจอ ศิษย์พี่ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ อย่าไปถือสาเลย อาโนชี้แจง ไม่เป็นไรหลัวเฟิงยิ้ม ค่ายนครมังกรอุดรของเราตอนนี้มีราว สองพันหนึ่งร้อย คน รวมกันเป็นหน่วยย่อยหน่วยละ หนึ่งร้อย คน มีหน้าที่สำคัญคือป้องกันความวุ่นวาย อาโนชี้ไปรอบๆ เป็นนักผจญภัยเต็มไปหมด รอบตัวกันหน่วยละ หนึ่งร้อย คน เมื่อเป็นแบบนี้ ถ้ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่หน่วยไหน ก็จะไม่กระทบกับหน่วยอื่นๆ เธอจะไปที่ไหน ตอนนี้มีอยู่หกหน่วยที่ยังขาดคนอยู่ อาโนยิ้มบอก เลือกหน่วยที่อยู่ใกล้ค่ายนครอุดรให้มากที่สุดดีกว่า หลัวเฟิงบอก ได้ ไม่มีปัญหา หน่วยที่สิบแปด ค่ายนครมังกรอุดร คือที่ที่หลัวเฟิงกับพวกอยู่ตอนนี้ ฟ้าสว่างวันรุ่งขึ้น ผ่านการพูดคุยกับสมาชิกคนอื่นๆ ในหน่วยเดียวกันมามากกว่าค่อนคืน ทำให้หลัวเฟิงกับพวกได้รู้ข่าวคราวไม่น้อย ที่แท้สมบัติอยู่ที่นั่นเอง หลัวเฟิงมองไปยังจุดกึ่งกลางระหว่างค่ายของห้าขุมกำลังใหญ่ มันเป็นป้อมปราการที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบ ป้อมปราการที่เป็นสีน้ำเงินเข้มทั้งหลัง การคาดคะเนของห้าค่ายใหญ่มีเหตุผลนัก เทพอัสนีพยักหน้า ไม่ว่าจะเป็นหนองบึง ทะเลทราย ทะเลสาบ พื้นที่ราบ ทิวทัศน์ หรือทุ่งหญ้า ภายในภพซ้อนภพล้วนเป็นสภาพธรรมชาติ มีเพียงสิ่งก่อสร้างป้อมนี้ป้อมเดียว แถมยังตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางที่สุดด้วย เบื้องบนของมันก็คือดวงแสง ป้อมปราการในตำแหน่งนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นที่ซ่อนขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ ภายในป้อมปราการมีขุมทรัพย์ แต่ค่ายทั้งห้าฝ่ายตั้งประจันไว้ใครก็ไม่กล้าขยับ หลัวเฟิงส่ายหน้า หงหัวเราะ เป็นเรื่องปกติ ตอนแรกคนในค่ายทั้งห้าตรงบริเวณแกนกลางมีไม่มาก พวกเขาเป็นห่วงว่าหากสู้กันเองขึ้นมา นักผจญภัยอิสระส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นตาอยู่ชุบมือเปิบ จึงได้เริ่มการทาบทามผู้คน พอฝ่ายหนึ่งเริ่ม ทั้งห้าฝ่ายก็ทำตาม จากนั้นก็รอคอยโอกาสที่จะเริ่มการช่วงชิง ไม่รู้ว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่ถึงจะลงมือ เทพอัสนีบ่นอุบ พวกเขาไม่รีบ หน่วยหน่วยหน้าของกองทัพใหญ่สองล้านคนข้างนอก คล้ายว่าเวลานี้เพิ่งจะเข้ามาในภพซ้อนภพ หลัวเฟิงยิ้ม จากขอบของภพซ้อนภพเหาะมาถึงบริเวณแกนกลางยังต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน ดังนั้นเป็นไปได้ว่าสงครามจะอุบัติขึ้นภายในเจ็ดวัน การคาดการณ์ของหลัวเฟิงไม่ผิดเลย วันที่สามที่พวกเขาเข้าร่วมกับค่ายนครมังกรอุดรได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในภพซ้อนภพ ลูกกลมแสงสีขาวที่ลอยอยู่บนฟ้าสาดประกายแสงลงมา เงาคนเป็นสายๆบนฟ้า บินจากที่ห่างไกลเข้ามายังค่ายยังห้าค่ายใหญ่ คนมากขนาดนี้ ทำไมอยู่ๆถึงได้มีคนโผล่มาได้มากขนาดนี้ ภายในห้าค่ายใหญ่ ต่างก็เกิดความปั่นป่วน หลัวเฟิงปะปนอยู่ในฝูงชน เงยเงยหน้ามองฟ้า แค่กวาดตามองก็พอประมาณประเมินจำนวนได้ มีเกือบหกร้อยคน แลดูเหมือนว่าจะมาจากขุมอิทธิพลกลุ่มเดียวกัน หกร้อยคนนั้นสำหรับห้าค่ายใหญ่แล้ว มันกระทบต่อความสมดุลอย่างชัดเจน ห้าค่ายใหญ่ นักผจญภัยเรือนหมื่นต่างก็ก้มหน้ากระซิบกระซาบ ซากิเซ็นแห่งเขามังกรดำถวายบังคมองค์ชายเก้า เสียงดังกระจ่างเสียงหนึ่งดังก้องถึงฟ้า ถวายบังคมองค์ชายเก้า พร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียวละเดียวราวกับฟ้าดินคำราม ผู้คนของแดนเทพเขามังกรดำพากันก้มคารวะ หกร้อยคนบนฟ้าต่างห้อมล้อมเด็กหนุ่มผิวขาวเนียนผู้หนึ่ง เด็กหนุ่มลอยอยู่กลางอากาศ สองตาราวกับสายฟ้า เหลือบมองเบื้องล่างส่งเสียงไปถึงข้างหูของทุกคน ฉันปูโรลิน องค์ชายเก้าแห่งจักรวรรดิ ฉันมาเพื่อขุมทรัพย์ ใครขวาง ตาย เงียบสงัด ในฝูงชนนั้น หลัวเฟิงเงยหน้ามององค์ชายเก้าผู้กำลังอวดศักดาอยู่บนฟ้า ในใจลอบแตกตื่น องค์ชายเก้าคนนี้หลบซ่อนตัวมาตลอด คอยรวบรวมผู้คนอยู่บริเวณโดยรอบ จากนั้นปรากฏตัวในภาวะสำคัญ ทำให้กำลังของเขามังกรดำเพิ่มพูนอย่างมาก และอีกสี่ค่ายรับมือไม่ทัน บนพื้นราบ ค่ายอื่นทั้งสี่ต่างบังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกระหึ่ม องค์ชายเก้า เสียงก้องและทรงพลังดังมาจากค่ายของหอร้อยพยัคฆ์ เด็กหนุ่มร่างกำยำผู้หนึ่ง บนหน้าผากมีเขาโค้งสีดำสองเขา เขาเหงอมององค์ชายเก้าที่อยู่บนฟ้า พูดเสียงดัง ขุมทรัพย์ในภพซ้อนภพ เธอคิดจะฮุบเอาไว้คนเดียว มันจะไม่ จุบ ลำแสงสีขาวแสบตาสายหนึ่งพุ่งทะลุเด็กหนุ่มร่างกำยำผู้นั้นทันที ทำให้หัวกะโหลกของเขาหายวับไป เงียบสงัด ผู้คนทั้งห้าค่ายใหญ่ต่างก็ตะลึง ในสายตาทุกคนยังมีภาพติดตาหลงเหลือของลำแสงสีขาวกระจ่างลำแสงนั้น ทุกคนยังงงไม่หาย และแล้วก็เข้าใจอะไรบางอย่างว่า เมื่อครู่ลำแสงเลเซอร์ได้สังหารผู้นำของหอร้อยพยัคฆ์ไปแล้ว ในฝูงชน หลัวเฟิงกับพวกทั้งห้าต่างตกตะลึง เทพอัสนีกระซิบบอก เร็วเหลือเกิน ปืนเลเซอร์นั่นเหมือนไม่ต้องมีเวลาประจุพลังเลย ยิงได้ในพริบตา ใช่ เร็วมาก สังหารได้ในพริบตา หลัวเฟิงลอบตกใจ ตัวเขาเองเคยใช้ปืนเลเซอร์ บี หก เล่นงานอสูรยักษ์เขาทองมาก่อน ปืนใหญ่เลเซอร์นั้นจะต้องใช้เวลาประจุพลังก่อน จึงจะยิงออกไปได้ แต่เมื่อครู่เลเซอร์นั้นไม่ต้องมีการเตรียมการเลย บนฟ้า ด้านหลังขององค์ชายเก้ามีบริการดเก้าคนยืนอยู่ บริการดทั้งเก้าต่างถืออาวุธที่มีลำกล้องยาวเกือบสามเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบสามสิบเซนติเมตร หน้าตาคล้ายๆกับปืนบาซูก้าของชาวโลก ขอแนะนำทุกท่าน ปืนเลเซอร์ระดับ ซี สอง ทั้งหมดเก้ากระบอก รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้ สายตาขององค์ชายเก้ากวาดลงเบื้องล่าง พอเห็นผู้นำค่ายอื่นๆพากันหน้าซีดก็หัวเราะออกมา อานุภาพน่ะหรือ แต่ละนัดสามารถสังหารนักรบระดับจักรวาลขั้นสองได้ ครั้งนี้ฉันมาเข้าร่วมการทดสอบ นักรบรับจ้างฝึกหัดในพิภพอสนีบาตเพื่อความปลอดภัย ถือโอกาสพกมาด้วยหลายกระบอก ไม่นึกเลยว่าจะมาเจอกับเรื่องภพซ้อนภพเข้า เชื่อว่าคงไม่มีใครขวางฉันอีกแล้วมั้ง สายตาของปูโรลิน องค์ชายเก้ากวาดลงมองค่ายต่างๆเบื้องล่าง ทุกคนทำหน้าเหลอะละตามกัน ปืนเลเซอร์ระดับ ซี สอง เก้ากระบอก ปกติอาวุธพลังงานทั่วไปเมื่อมาถึงขั้น ซี ก็ถือว่าเป็นขีดจำกัดแล้ว ยากที่จะหาซื้อได้ ต่อให้อาวุธต่อให้อาจจะซื้อได้ ราคาก็สูงจนเฉียดฟ้า ปืนเลเซอร์ระดับ ซี สอง ถ้าพูดถึงราคาอาจจะไม่ด้อยกว่าราคาของข้าทาสระดับจักรวาลขั้นหนึ่งหรือขั้นสองสักเท่าไหร่ อาวุธล้ำค่า ดีมากทุกคนร่วมมือดีมาก องค์ชายเก้าส่งยิ้มแล้วพุ่งตัวลงมา คนทั้งหกร้อยก็พุ่งตามลงมาด้วย และแล้วองค์ชายเก้านำคนหกร้อยคน รวมทั้งผู้คนจำนวนมากในค่ายเขามังกรดำ มุ่งตรงสู่ป้อมปราการหลังนั้น คนอื่นอีกสี่ค่ายที่เหลือลังเลเล็กน้อย แต่ก็แค่เดินช้ากว่าก้าวหนึ่ง ยังคงเดินตามหลังไปอย่างป้อมปราการติดๆ ฝูงคนมุ่งไปข้างหน้า พวกหลัวเฟิงทั้งห้าปะปนอยู่ในค่ายของนครมังกรอุดร เฮ้ย แย่งไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เทพอัสนีเบิกตากว้าง ใครจะไปทำอะไรได้ หลัวเฟิงทอดตามองไปไกล ไปยังเงาคนที่อยู่ด้านหน้าสุด เขามีปืนเลเซอร์ระดับ ซี สอง ถึงเก้ากระบอก บอกได้เลยว่าด้วยกำลังนั้นไร้เทียมทาน แถมยังมีคน สามถึงสี่พัน คนอยู่ใต้สังกัด เหนือกว่าทั้งกำลังและจำนวนคน บวกกับฐานะองค์ชายเข้าไปอีก องค์ชายแห่งจักรวรรดิเขามังกรดำ เวลาสังหารยอดฝีมือรุ่นเยาว์ของขุมกำลังอื่นนั้น ไม่มีการลังเลแม้แต่น้อย หงสายหน้า เวลานี้เขาข่มคนอื่นได้ทั้งหมดแล้ว ไม่มีใครขัดขวางเขาได้อีกแล้ว หลัวเฟิงทั้งห้าได้แต่มองตาปริบๆ ผู้คนของสี่ค่าย ทั้งนครมังกรอุดร สมาคมเมฆาทมิฬ หอร้อยพยัคฆ์ อาณาจักรเทพทะเลน้ำแข็ง ได้แต่ยืนทำตาปริบๆ มองสิ่งที่เกิดขึ้น ปืนใหญ่เลเซอร์ ซี สอง ทั้งเก้ากระบอก เมื่อไม่ได้เจอกับนักผจญภัยระดับจักรวาล ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดอาวุธไร้เทียมทาน คิดฆ่าใคร ใครก็หนีไม่รอด แต่ถ้ามีเพียงปืนเลเซอร์เก้ากระบอกอย่างเดียว ยังไม่อาจสะกดนักผจญภัยเรือนหมื่นของทั้งสี่ค่ายได้ สิ่งที่สำคัญก็ยิ่งเป็นเพราะว่าตัวเขาเองมีลูกน้องใต้สังกัด สามถึงสี่พันคน หยุด องค์ชายเก้ายกมือซ้ายขึ้นสูง ผึบ ผู้คนของแดนเทพเขามังกรดำหยุดลง คนอีกสี่ค่ายก็จำเป็นต้องหยุดลงด้วย ไกลออกไปในฝูงชน ช่างเท่จริงหนอ เทพอัสนีกระซิบบอก นี่คืออานุภาพ อานุภาพที่ก่อเกิดไปแล้ว หงถอดใจ ไม่มีใครหยุดเขาได้แล้ว หลัวเฟิงก็ได้แต่มอง หลังจากที่ปูลูลินตะโกนสั่งแล้ว ผู้คนทุกค่ายพากันหยุดลง ในขณะที่องค์ชายเก้าเดินนำบริการทั้งเก้ามุ่งไปยังป้อมปราการ ภายใต้สายตาที่จับจ้องเป็นหมื่น ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ป้อมปราการ ซานบี เปิดประตูป้อมให้ที ปูลูลินชี้ไปที่ป้อมปราการครับ บริการที่อยู่ด้านหลังของขานรับอย่างมีมารยาท บริการผมหยิกผมหยักโศกผู้นี้ อยู่ในชุดออกศึกโลหะสีดำ จู่ๆ หมวกกะโหลกก็เกิดขึ้นอัตโนมัติ แล้วเกราะก็ห่อหุ้มตัวเขาทั้งร่าง จากนั้นก็เดินเข้าไปยังป้อมปราการเก่าแก่ป้อมนี้ด้วยความระมัดระวัง มันเป็นป้อมปราการโบราณที่ตั้งตระหง่านมานับหมื่นนับพันปี โดยไม่มีใครเคยเปิดประตูของมันมาก่อน ประตูบานใหญ่ ป้อมปราการสูง สิบสอง เมตร กว้าง แปด เมตร บริการเดินมาถึงด้านหน้าประตู ทาบสองมือลงบนประตู จากนั้นออกแรง นักผจญภัยเรือนหมื่นต่างก็จับจ้องที่ป้อมปราการป้อมนี้ องค์ชายเก้าเองก็จ้องไปที่ป้อมปราการ ใบหน้าปรากฏสีแดงเรืองที่เกิดจากความตื่นเต้นยินดี ในฝูงชน หลัวเฟิงกับพวกก็มองเห็นแต่ไกลว่าบริการผู้นั้นกำลังผลักประตู พอบริการออกแรงผลัก ประตูสั่นไหวเล็กน้อย พอมองเห็นเศษฝุ่น หินทรายปลิวว่อน ฉุบฉุบฉุบ อสรพิษสายฟ้าพุ่งปาดออกมาจากจุดต่างๆ ของป้อมปราการสายฟ้าหมุนวนไปทั่วป้อมเพียงพริบตาเดียว บริการไม่ทันถอยหลัง สายฟ้าก็พุ่งทะลุตัวของเขา จากนั้นเส้นผมก็คล้ายถูกไฟแผดเผา บอดี้การ์ดกลายเป็นเถ้าถ่านในบัดดล เหลือเพียงแค่ชุดเกราะศึกโลหะผสมสีแดงจนเดือด ฉากนี้ทำเอานักผจญภัยเรือนหมื่นพากันตกใจ นี่มัน องค์ชายเก้าเองก็เหงื่อกายซึมออกจากทางหน้าผาก ผลัดร่างลงไปยังด้านหลังของกลุ่มบอดี้การ์ด ถ้าตัวเขาเป็นคนผลักประตูเองล่ะก็เขาคงตายไปแล้ว อสรพิษสายฟ้ายังคงหมุนวนอยู่รอบป้อมปราการ พอสายฟ้าเริ่มมากขึ้น ตัวป้อมปราการก็กลายเป็นป้อมสายฟ้าอยู่ท่ามกลางกระแสไฟฟ้าที่หมุนวน พวกหลัวเฟิงทั้งห้าอยู่ไกลออกไปในฝูงชน ต่างก็ตกใจกับภาพที่เห็น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ